สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ มาชม Toyota Camry Hybrid นะครับ คันนี้ปี สองพันเก้า ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอน ใครที่สนใจอยากได้ Camry Hybrid นะครับ มาแล้วครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน ปลายๆนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปี รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ Camry Hybrid นะครับ มาแล้วนะครับ อัตราการกินน้ำมันในเมืองก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ นอกเมืองก็ สิบห้า สิบหก กิโลลิตรนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ สิบห้า นั่นแหละครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สวยๆครับ คันนี้ออปชั่นเต็มเลยนะครับ มาชมกันดูได้นะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake Cruise Control เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้าง แล้วก็มีแอร์หลังและแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เลือกได้ครับ เย็นซ้ายเย็นขวาเย็นหน้าเย็นหลังนะครับ มีม่านข้างนะครับ มีม่านหลังนะครับ มีแอร์หลัง รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีพัดลมเป่าเบาะตรงก้นคู่หน้าด้วยนะครับ เย็นๆครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ กับออปชั่นที่มีมานะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ ตกแต่งลายไม้เกียร์ขั้นบันไดนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สองแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่นี่เปลี่ยนไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เราเลยรับประกันให้อีก หก เดือนนะครับ ใครที่สนใจและเข้าใจในระบบไฮบริดและเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็นำไปใช้งานได้เลยครับ อัตรา ของระยะเวลาในการใช้แบตเตอรี่ไฮบริดก็จะอยู่ประมาณช่วง หก เจ็ด ปีถึง สิบ ปีนะครับ ตามที่ศูนย์เขารับประกันไว้นะครับ ก็ตอนแรกที่ออกมาใหม่ๆเขารับประกันให้ สิบ ปี พอเปลี่ยนมาก็ต้องดูแลกันเองแล้วครับ ทีนี้เปลี่ยนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อนับระยะเวลาของแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ก็จะเหลืออีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ฉะนั้นเพื่อความสบายใจของลูกค้าที่จะซื้อไปนะครับ เราจึงรับประกันแบตเตอรี่ให้อีก หก เดือนนะครับ ก็ท่านใดเข้าใจสนใจก็รับไปใช้งานได้เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราเลยเปิดราคาเบาๆนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจนะครับสำหรับแบตเตอรี่ก็มีทั้งศูนย์นะครับ ราคาก็ หกเจ็ด หมื่นประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นอู่นอกซ่อมแบตเตอรี่ให้ก็ซ่อมได้ครับ อัตราการใช้งานก็ สอง ปี สาม ปีนะครับ แต่ที่แน่นอนส่วนมากร้านทุกร้านก็จะรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ฉะนั้นทุนน้อยก็ซ่อมนอก ทุนเยอะก็ซ่อมใน ถ้าซ่อมในศูนย์แล้วเปลี่ยนแล้วทั้งลูกแล้วก็โอ้โหใช้ได้อีกยาวนะครับ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี สิบ ปีได้ใช้ได้เลยครับ ฉะนั้นใครที่สนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจ Toyota Camry Hybrid และเข้าใจเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ท่านสามารถจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube มีคนรีวิว และปัจจุบันมีอู่เยอะมากนะครับสำหรับเรื่อง Hybrid นะครับ มีบริการเปลี่ยนให้ที่บ้านก็ยังมีนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ เราก็ได้ความกว้างขวางแล้วก็ประหยัดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบก็ลองศึกษาดูนะครับ แต่สำหรับเรื่องรถคันนี้เราก็เปิดราคานี้ให้นะครับ ห หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูแลสภาพมาดีนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ เอาละครับ ถ้าท่านชอบและสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอ ลองคิดคำนวณดูว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่ แต่ที่แน่นอนคุ้มครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้ Toyota Camry Hybrid แล้วก็ปัจจุบันผมก็ใช้ Prius Hybrid แล้วก็เอาไปติดแก๊ส แอล พี จี ด้วยนะครับ โอ้โห ประหยัดมากๆ กิโลละประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ โดยเฉลี่ยสำหรับ Prius Hybrid นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ด้วยขนาดรถ ด้วยคลาสของรถนะครับ วิ่งพีงก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตร นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ลองคำนวณดูครับว่าคุ้มกับระยะเวลาในการที่เราจะใช้รุ่นนี้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้ยาวครับ เพราะอะไหล่เยอะมากๆ และอะไหล่ศูนย์ก็มีอู่นอก อู่ในมีครบหมด ปัจจุบันเรื่องของไฮบริดก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่เน้นประหยัดไม่ไปถึงรถไฟฟ้า เรามาทางรถมือสองนี่ซื้อในราคาไม่ถึง สองแสน นะครับ ฉะนั้นเราก็เผื่อใจไว้อีกปี สอง ปี อาจจะต้องเปลี่ยนแบตก็ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น โดยประมาณนะครับ รับรองว่าคุ้มครับ ถ้าใครเข้าใจจัดไปครับผม